สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราอยู่ในเกม The Texas Chainsaw Massacre นะคะ วันนี้ฉันมาเล่น skin ใหม่ของ Johnny นะคะ คือแบบเห็นแล้วคือแบบละลายมาก ดูความซิกแพคของนางสิ อุ้ยเธอทำไมเขาทำโมเดลตัวละครได้สวยมากๆเลยอะ่ะ คือใครเห็นคือต้องวิ่งใส่นะคะ Johnny คือตาแตกมาก น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนะคะว่าจะเป็นยังไง มาค่ะทุกคน skin ใหม่ Johnny ค่ะ
That's what I get for taking it easy on them.
โอ้ยละลายมาก เกมจะเป็นยังไงช่างมันค่ะคิวได้ไม่คิวได้ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่แบบว่ามามาแอบยั่วๆนิดนึงเนาะอุ้ยเธอ ถ้าฉันเป็นเซอร์ฉันวิ่งใส่ Johnny เลยนะ เอาจริงๆ เนี่ย ละมุนมาก
Nobody escapes me.
No sense in waiting. We gotta
Surround the property with some of those traps already. This is getting out of hand fast.
โอ้ Johnny คือละมุนมากเธอ เดี๋ยวเราพังประตูก่อน
Here you go, Grandpa.
Damn it, old man. Put those ears of yours to use already.
แข็งแรงมาก โอ๊ย อีบ้านี่ งงมาก ได้ยินเสียงคน
Damn kids. Where'd they go?
เฮ้ยมาช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อนเห็นไหม ไม่ ตีมัน ตีมัน เออ
Look, I'm sorry. See what you made. That one ain't gonna make it much further. I know you around here somewhere. If you just...
เออ ลุมมัน ไม่รู้ว่าหลังหักหรือเปล่านะ หลังหัก Ana หลังหัก ต้องคอยดูดีๆนะพวกเธอ
Harder on yourselves. You better not be messing with Grandpa.
ตาลายค่ะ
In a dinner bucket if you do.
มันยัด skill ไปแล้วเหรอ มันร้ายจังอ่ะ มาแล้วค่ะ ได้หนึ่งค่ะ
You should have never came here looking for that girl.
They couldn't have gone much further.
ตายอีกหนึ่งค่ะ Johnny มาอย่างตึงค่ะ
That's it.
อย่ามาเก่งนะคะ
Take it. Take it.
มีใครจะกระโดดอีกไหม เก็บไปสองแล้วนะคะ Johnny skin ใหม่นะคะ
Oh, this is gonna be easy.
โอเค มีคนตายอีกหนึ่งค่ะ
You're supposed to be the tough one around here.
Here you go, old man.
Ooh, old man is gonna be pissed off about this mess.
เห็นแล้ว ขึ้นชั้นสอง
You're just
เออ
I'd watch that tongue of yours, old man.
ดึงออกมา
It might go missing one day.
That ain't no use when making head cheese.
อ้าว สุดขีดเลย <laughs> Ana โอ้ย ด่านนี้มันเข้าทางฆาตกรนะคะ มาค่ะทุกคนรอบที่แล้วเราเล่น skin Johnny ไปแล้วใช่ไหม
Love is here.
เดี๋ยวรอบนี้เรามาเล่นเป็น Sissy กับ skin ใหม่นะคะ skin เจ้าสาวเนาะ แต่สภาพเหมือนไม่ใช่เจ้าสาวนะคะแต่ก็แอบมีความเซ็กซี่นิดนึง
Here. With love,
เพราะ ว่าโชว์แผ่นหลัง
there is no fear. <laughs> Now, where did they go?
ไม่รู้จะเก็บเซอร์ได้หรือ เปล่านะคะ แต่ว่าก็จะเล่นตามที่ตัวเอง เท่าที่ตัวเองจะเล่นได้แหละ เพราะว่าด่านนี้เซอร์มันจุกง่ายด้วยเอาจริงๆนะ เจ็ดร้อย เราเอาเพิ่มบ่อเลือด ไม่ได้เพิ่มนี่ ปริมาณเก็บบ่อเลือดที่เยอะขึ้นมา ร้อยหนึ่ง บ่อนี้ก็เต็มแล้ว โอ้เสียดายจังเลยอ่ะ มีฝั่งเซอร์ออกไปหนึ่งคนนะคะ เนี่ยเวลาที่เปิดประตูเซอร์มันชอบแบบวิ่งผ่ามาก็มี เดี๋ยวพ่นพิษใส่ตรงนี้ไว้ ก่อน
This will help them see more clearly.
ไปเติมเลือดคุณปู่ก่อนนะคะ ชำเลืองมองด้วยนะ กินสิคะคุณปู่
Oh, Grandpa, I'm sorry I left you all those years.
เราไม่มี อื้อหือว่าแล้วเสร็จอย่างไว แล้วเบดฟิลอยู่ไหนเนี่ย
If it ain't asking too much, before you go and run off again, would you mind helping me out?
I know exactly what needs to be done.
โอ้ยมันมาไวมาก
Ooh, look at all of this pretty blood.
This is gonna be easy.
มันมาไวมาก Johnny เฝ้าไว้นะ เดี๋ยวฉันไปประตูแดงก่อน ทำไมไวจังอ่ะ ขึ้นมาไวมาก
Well, don't run. I just want to see how it feels.
Well, you can't hide from me, sugar.
Before you go running off with those backhouse hippies again, can you please find these damn kids?
You left a trail. I wouldn't run off so much if y'all would actually do something with your lives.
โอ้ stamina หมด
Don't be scared now. You have a higher purpose.
เจ็บนะน่ะ เดี๋ยวเราลงข้างล่างก่อนนะ Johnny มันไวมากเลย พวกเซอร์พวกเนี้ยเผลอไม่ได้เลย
I know you're still here, sunshine. I can feel you.
Get your fill, old man.
เฮ้ย
Don't fight it. Just give in, sweetie.
เดี๋ยวรีบเติมเลือดปู่ก่อน มันไวมาก เผลอไม่ได้เลยพวกเธอ ไข่เสร็จแล้วยังยังยัง เราเลือดไปไหนหมดคะ คุณปู่หิวอีกแล้ว ฉันก็ว่าได้ยินเสียง Julie แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนสรุปมันนั่งอยู่ในพงหญ้า
When the eagle flies, we will lie under the sun. <laughs>
เดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ก่อนนะ มาเอาเลือดค่ะ เอาเลือดไปให้ปู่กิน ร้อยหนึ่ง
Death doesn't have to be the end, you know. Just trust me.
เอากินค่ะ
Aw, I love you, Grandpa.
ร้องอี กรอบหนึ่ง จังหวะที่แบบปู่ร้องถ้าเราไม่ได้
Let go of your fear.
มองบางทีอาจจะพลาด
It is holding you back.
เซอร์มันไวมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าแบตแบตน่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย ฉันไม่ได้ไปแบตเลยมัวแต่เติมเลือดปู่อยู่ ตรงนี้มีบ่ออีกอันนึง
Come on home, little children. Come on home. <laughs>
หก สิบ
You having fun yet?
มีคนปักละ
Come back here, friend.
leatherface อยู่ไหนอ่ะ leatherface อยู่ไหนคะ มาค่ะ
Baby's gonna disappear from the mama's arms.
ไปเติมปู่ ก่อน จอน นี่ไปไหนจอนนี่
There's gonna be no
เอาเลือดมาเติมได้แล้ว ไม่ต้องลงไปไล่หรอก
We'll be all When the eagle flies, we will lie Under the sun. <laughs> Don't fight it.
แบตเตอรี่เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
Just give in, sweetie.
มันก็ยังล็อกอยู่นี่นะ คน เจ็ดสิบแล้ว มีคนหยุ มกันอยู่ข้างล่าง
These others round here ain't so understanding. I can help you.
Johnny ลงไปทำอะไรข้าง ล่างก่อน
Good, ain't it? There, there. It's all right, Grandpa.
เอาเลย
Don't be nervous. Sissy's gonna be right there with you. Oh, you poor little
มาค่ะ
thing.
อืม โมริท่าใหม่
I can handle myself.
เหลือ Leland คนเดียวค่ะตอนเนี้ย
Death doesn't have to be the end, you know. Just trust me.
Just stand there looking pretty.
I know I'm your favorite.
กินค่ะคุณปู่ขา
I won't tell the others. <laughs>
อ๋อ อยู่ข้างล่างนี่เอง เดี๋ยวเราไปตำพิษก่อนนะ ไปผสมสมุนไพรก่อน เพราะว่า Sissy เป็นสายขยี้ใบแท้ทรู
Hi there. <laughs>
เห็นอะไรวะ เราต้องการสมุนไพรค่ะ ให้เขาไล่กันเลย
Come on home, little children. Come on home. <laughs> You having fun yet? They're gonna love this.
คุณปู่อยู่ตรงนี้ก่อนนะ ดมขี้ฟันไปก่อน
I guess I can't save you after all.
มาค่ะ leatherface แยงดูได้นะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ อืม ปังมากค่ะกับ skin เจ้าสาว เจ้าสาวศพสวย Sissy อุ้ยเลิศนะเธอ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของตัวละคร สอง ตัวที่เข้ามาใน The Texas Chainsaw นะ นั่นก็คือ Sissy แล้วก็ Johnny นะคะ ยังรู้สึกว่าไม่ว้าวกับ skin ของ Sissy เท่าไหร่แต่ Johnny คือยกให้เป็น The Best ของเกมเลยค่ะ